สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเนตรชนก แจ้งจำรัส รหัสนักศึกษา หกสี่สองศูนย์ศูนย์สามสองสอง ค่ะ วันนี้จะมาศึกษาเรื่อง Frequency Simulation ค่ะ ของตัวแผ่นเพลทตัวนี้นะคะ เริ่มแรกนะคะก็จะเข้ามาที่ SolidWorks นะคะ แล้วก็เราก็จะมีแผ่นเพลทอยู่หนึ่งแผ่นนะคะแบบนี้ จากนั้นนะคะก็ไปที่ Solid Add-in นะคะ แล้วก็มาที่ SolidWorks Simulation นะคะ รอสักพักหนึ่งก็มาที่ Simulation ตัวนี้ จากนั้นก็มาที่ New Study นะคะ ก็ก็มาเลือกส่วนของ Frequency นะคะ โอเค ในส่วนของฟีเจอร์นะคะ ก็จะมีตัวชื่อ Frequency แล้วก็ตัว Material นะคะ Connection Feature External แล้วก็ Mesh นะคะ จากนั้นนะคะก็เลือกเป็น Alloy Steel นะคะ ก็จะ Apply นะคะ เลือกเป็น เอ ไอ เอส ไอ สามศูนย์สี่ นะคะ Apply แล้วก็ Close ก็จะได้เป็น เอ ไอ เอส ไอ สามศูนย์สี่ นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นส่วนของฟีเจอร์นะคะ คลิกขวาแล้วก็มา Figurity นะคะ ล็อกพื้นผิวงานนี้เอาไว้นะคะ จากนั้นกดเครื่องหมายถูก จากนั้นนะคะมา create mesh นะคะ ก็คลิกขวาที่ frequency นะคะ มาตั้ง property แล้วก็ number of frequency นะคะ ในที่นี้นะคะจะตั้งเป็น สิบ นะคะ จากนั้นกดโอเคนะคะ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เลือกรัน เก้าสิบห้า นี่คือความถี่ธรรมชาติที่หกนะคะ ก็นี่เป็นความถี่ธรรมชาติที่สิบ จากนั้นนะคะก็จะลอง test ค่าดูนะคะ จากนั้นก็ลองเป็น splitting นะคะ True split ก็เป็น true split ตัวนี้เป็นการสุ่ม นี่นะคะก็จะเป็นคลิปในส่วนของโครงสร้างนะคะ ที่เราสามารถที่จะเข้ามาปรับเพื่อมาดูโครงสร้างของตรงนี้ได้ค่ะ เพื่อสามารถจะรู้ได้ว่าโครงสร้างของเราเนี่ยสามารถทนทานต่อแรงความถี่ธรรมชาติได้หรือเปล่านะคะ คลิปวิดีโอชุดนี้ก็จบไปเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ